สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาดูกันวิธีการยื่นคำร้องนะคะ ขอบัญชีที่ถูกปิดนะ เอาคืนมา แต่ทีนี้จะบอกว่าวิธีการเนี่ยก็คือแต่ไม่ได้สาธิตนะคะ บอกไว้ก่อนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ไม่ได้สาธิตแต่จะมาแนะนำขั้นตอนต่างๆเนาะว่ามีอะไรบ้าง เพราะการสาธิตก็คือจะต้องถูกปิดแล้วแสดง วิธีทำให้ให้แบบละเอียดขนาดนั้น ซึ่งโอเคแหละยังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะคะ ก็เลยไม่สามารถสาธิตได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันขั้นตอนวิธีการ เขาบอกว่าเนี่ยวิธีในการ อุทธรณ์เนาะ อุทธรณ์หรือยื่นคำร้องนะคะ แน่นอนว่าใครที่พอบัญชี Wise ถูกปิดแล้วเนี่ย คุณก็ไม่สบายใจแล้วนะคะ ไม่สบายใจอาจจะรู้สึกไม่ดีแล้วใช่ไหมคะ แต่ Wise เขาบอกว่าการปิดเนี่ยไม่ได้ปิดเพราะเพราะว่าแบบปิดเรื่อยเปื่อย นึกจะปิดก็ปิด แต่เขามีเหตุผล นะคะ เหตุผลต่างๆ คุณสามารถไปคลิกลิงก์เพิ่มเติมใต้วิดีโอนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการปิดบัญชี Wise ของคุณ นะ หรือทำท่าจะปิด นะ แบบ ใกล้และอาจจะมีสัญญาณเตือนบางอย่าง หรือมีการปฏิเสธการสมัครขอบัญชี ถ้าคุณเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ คุณสามารถยื่นคำร้องหรือว่าอุทธรณ์ได้ แล้วเดี๋ยว Wise เนี่ยเขาจะแจ้งคุณมาเองค่ะว่า ขั้นตอนต่อไปคุณต้องทำอะไรบ้าง หรือเขาจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน เอ่อ เนี่ยค่ะ คำว่า start the appeal process คลิกตรงนี้เนาะ ในเว็บไซต์ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองพาไปชมในส่วนนี้นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ก่อน เอ่อ ถึงแม้เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการปิดบัญชีของคุณแล้ว แต่ Wise ก็ยังต้องการรายละเอียด นะคะ รายละเอียดของบัญชี Wise อันเก่าของคุณอยู่นะคะ เพราะนั้นรายละเอียดเหล่านั้นน่ะ คุณยังคงต้องมีหรือจำไว้นะคะ จำ จำให้ได้ตอนล็อกอิน ซึ่งส่วนมากโอเคแหละ คุณจำได้อยู่แล้ว username password นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะคะ เวลาคุณเนี่ยคลิกมาตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวจะแนบลิงก์มาให้ด้านล่างวิดีโอนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่หน้าล็อกอินเข้าใช้เฉยๆนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าคุณยังต้องจำรายละเอียดการเข้าใช้ได้เนาะ ทีนี้ค่ะ อ่ะ เรามาดูกัน เขาก็ต้องการอะไรบ้าง สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็คือภาพค่ะ ภาพถ่ายของคุณนะคะ ภาพถ่ายอะไร ภาพบัตรประชาชน นะคะ มีการเซลฟี่ พร้อมกับ ไอ ดี พร้อมกับบัตรประชาชน นะคะ ถือบัตรอยู่ แล้วก็เซลฟี่ แล้วก็เขาบอกว่าให้บอกเอ่อเหตุผลพวกเนี่ย เหตุผลในการทำธุรกรรมงานส่งเงินนะคะ เขาต้องการจะเข้าใจ จุดประสงค์ นะคะ ในการส่งเงินอะไรประมาณนี้ ในการส่งเงินในอดีตของคุณนะคะ ว่ามีจุดประสงค์ยังไง แล้วก็ในอนาคตอะไรประมาณนี้ค่ะ มีจุดประสงค์เพื่ออะไร นะคะ เอ่อ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดยังมีเงินในบัญชี ในบัญชี Wise อันนี้กรณีที่แบบโอเคแหละ เกิดแบบว่ามีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วยังมีเงิน ซึ่งวิดีโอนะคะที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ ลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะมีแนะแนวแนะนำบอกไว้นะคะ ว่าถ้ากรณีมีเงินอยู่ให้รีบถอนซะให้เรียบร้อยนะคะ อ่าทีนี้เขาบอกว่า ถ้ายังคงมีเงินอยู่ นะคะ ให้ให้บอกให้อธิบายถึงรายละเอียดของบัญชีนะคะ นะคะ เอ่อ เนี่ย ที่เราจะเอาเงินคืน โอเคแหละ บัญชีก็บัญชีธนาคารไทยของเราเนาะ หรือบางคนอาจจะสะดวกบัญชีต่างประเทศ ไม่ใช่บัญชีต่างประเทศที่ขอกับ Wise นะคะ อันนี้ต้องแยกแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ ข้อมูลอื่นๆซิมีอะไรอีกบ้าง นะคะ ก็เขาบอกอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณ ซึ่งเขา Wise นะเขาก็คือ Wise อาจจะขออะไรเพิ่มเติมอย่างเช่น แหล่งที่มาของเงินนะคะ นะคะ แหล่งที่มาของเงิน อาจจะต้องการ รายละเอียดที่อยู่ที่เราอาศัยอยู่ นะคะ เราแบบเป็นพลเมืองของที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รายละเอียด เหตุผลในการใช้ Wise แล้วก็ ข้อมูลอื่นๆนะคะ ที่ช่วยในการ support หรือว่ามาสนับสนุนในการยื่นคำร้อง ซึ่งในส่วนเหล่านี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะ request บางคนที่ ที่เขาจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเพิ่มเติม เพราะนั้นบางคนอาจจะโดนขอเพิ่มหรืออาจจะไม่โดนขอเพิ่มแล้วแต่นะคะ แล้วแต่กรณีของคนคนนั้นนะคะ เอ่อ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็แน่นอนอย่างกรณียิ่งบางคนที่เป็นในลักษณะธุรกิจนะคะ ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะขอข้อมูลเพื่อมาสนับสนุนนะเพิ่มเติม ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่ส่งข้อมูลให้แล้วเนี่ยนะ เขาก็จะไปรีวิวนะคะรีวิวแล้วก็จะติดต่อ นะคะ มาเกี่ยวกับบัญชีของเราเนี่ยแหละนะคะ แต่ทีนี้ก็เน้นย้ำอีกว่าในส่วนของ customer support นะคะ เขาจะไม่ได้มีแบบบทบาทหน้าที่หรือไม่สามารถที่จะอัปเดตนะข้อมูลให้ข้อมูลนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกระบวนการในการยื่นคำร้องนี้นะคะ เพราะฉะนั้น customer support เนี่ย คือโอเคแหละช่วยเหลือเราได้หลากหลายเยอะแยะมากมาย แต่ว่าในกรณีแบบเนี้ยเขาอาจจะช่วยเหลือเราไม่ได้นะคะ โอเค ทีนี้ก็โอเค อันนี้ก็เหมือนอารมณ์ประมาณแบบปิดจบอะว่าขอบคุณสำหรับความอดทนและก็การร่วมมือกัน แน่นอนว่าเวลาเรายื่นคำร้องหรือกระบวนการต่างๆอะค่ะ มันใช้เวลาเนาะ มันใช้เวลานะคะ บางอย่างมันไม่ได้ทันทีทันใดหรือมันไม่ทันใจนะคะ เขาก็เลยต้องแบบเนาะ <laughs> พูดถึงความอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยื่นคำร้อง อันนี้ก็ต้องแบบเอ่อบอกไว้อย่างหนึ่งว่าการคือเราไม่สามารถคาดหวังได้เลยค่ะว่าที่เรายื่นคำร้องไปอ่ะเขาจะพิจารณาเปลี่ยนใจไหมอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า หรืออีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนใจและเอาบัญชีคืนให้เรานะคะ เพราะนั้นก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ